ที่นี่เขาให้ยิงอะไรอะ
ยิงใจอะ
กว่า
ใจอะแต่
เอาจริงของเราอะ
แต่หนูอยากยิงพี่มาอยู่ในใจหนูได้ไหมอะ พอบางแก้วของหนูจะไปไหน หนูไปด้วย
นี่หนู พี่มีคนหนึ่งแนะนำให้รู้จัก
ก็ได้อะ
เขาเป็นคนที่หล่อมาก เขาเป็นคนที่เสียงหล่อมากแล้วก็เป็นคนที่รวยมาก
ไหนไหน เขาดุเขาดุไหม เขาดุไหม
แล้วเขาเหมือนเขาจะชอบหนูด้วยเขาชื่อบอสซิลอะ เดี๋ยวรอเขามาก่อน
หนูไม่เอาหนูไม่เอา
คน
หนูไม่เอาหนูอยากได้หนูอยากได้ดุดุเหมือนหมาเหมือนพี่อะ
โอ้โห
คนนี้ใจดีที่สุดแล้วพี่คนเนี้ย พี่พี่แววไว้เป็นคนที่ใจดี
หนูใช่ไหมหนูว่าพี่เขาว่าใจดีหนูแบบดูพี่เขาแบบดุดุเหมือนหมาดีอะหนูชอบ
โห ไป ไปกันเถอะ
ไปไปไปล่าสัตว์เถอะคือไม่ได้สาระเลยเลยอยู่กับเขาอ่ะปะพี่พี่หมีปะ
ทรง
เฮ้ยเร็วรีบมาก่อน
ทรงผมพี่มันแบบปัดเป๋แบบ
สาระ
แบบโดนใจอะ เหมือนบางแก้วบ้านหนูเลยอะพี่
พูดไม่หยุด
เราไม่เคยได้ยินเนี่ยแสกกลางยังนอนเทปัดเป๋จะเหลืออะไร
นี่นี่เรานี่เราจะไปไหนกันอะ
เราไปฆ่า
พาไปฆ่า
รู้จักไอ้นี่ไหมเปรี้ยวหันศพอะรีสอร์ทอะกลางรีสอร์ทอะ
พี่จะฆ่าหนูเหรอ
จะเป็นจะเป็นไวท์แบร์หั่นศพแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ หนูกลัวจังเลย
อ่ะอันนี้แค่ขู่
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นน้องถ้ามันระเบิดมานี่ตายนะน่ะ
อันนี้แค่ขู่ อันนี้แค่ขู่ แค่ขู่เนี่ย
เออเออโอ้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 ยน่ากลัวจังเลย หนูต้องกลัว ฉันจะตายฉันจะตายหรือเปล่า
โอ้ย
เดี๋ยวแม่ง ขุดหลุมรอยังพี่ ฆ่าแล้วฝังเลยนะ
เอาไปย่างได้ปะเนี่ยเนื้อมนุษย์เนี่ย
ไม่น่าอร่อยน่าจะแก่แล้ว
โห
จะเหี่ยวด้วย
โอ้โห
ที่นี่เขาให้ยิงอะไรอะ
ยิงใจอะ
ดีกว่า
ใจอะใหญ่ จังนะพี่พูดอย่างเงี้ย หนูเอาจริงนะ
เอาจริงเป็นยังไงอะพี่ไม่เห็นเลย
แต่หนูแต่หนูอยากยิงพี่มาอยู่ในใจหนูได้ไหมอะ
เอาจริงของเราอะ
Oh my God!
คนไหนอะ
พี่อะพี่ปัดเป๋อะ พี่บางแก้วอะพี่บางแก้วอะ พี่ขับรถเป็นไหมเนี่ยให้หนูขับไหม
โห
แล้วใครขับลงน้ำนั่นเราขับไม่ใช่หรอ
พี่ลบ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 ได้บอกให้ลบ
ผีหลบ ผีหลบได้ไงอะพี่ไม่ได้เป็นผี
พี่หนูยิงไม่โดน
ก็ยิงหัวยิงหัวมันอะ
ถ้าหนูตายแล้วใครจะดูแลพี่อะถ้าหนูตายแล้วใครจะดูแลพี่
แล้วหนูจะตายได้ไงอะ
แต่หนูไม่ตายหรอกหัวใจหนูว่าอยู่ที่พี่
แล้วหนูจะยิ้มเพื่อ เวลาหนูพูดแล้วหนูจะยิ้มเพื่อ
ฮะ ใครยิ้ม หนูไม่ได้ยิ้ม พี่อาจจะยิ้มเพื่อ
ไม่ไม่แล้วหนูยิ้มเพื่อ
แล้วพี่ยิ้มเพื่อ
แล้วหนูยิ้มทำไมอะ
แล้วพี่จะเขินเพื่อ
ไม่ได้เขินนะหนูเห็นหน้าพี่เหรอเนี่ย
พี่จะเขินเพื่อนี่ไง
พี่ไม่ได้เขิน
พี่พี่อยากเก็บทรงดิพี่
ประสาทแดกเข้าวันเนี้ย
พี่
อะไร
หนูเจอพี่อะดูดิเฮ้ยแต่หนูก็ชอบไปดูเหมือนหมาที่บ้านเลยปะ
โอ้
พี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหนูเจอหนูเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ข้างหน้าน่ะข้างหน้านู่นนู่นนู่นพี่ตรงไปพี่ตรงไป
ไหน ตรงไหน
ถอยหลังพี่ถอยหลังพี่ถอยหลังยาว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 กว่านี้ นี่ยาวแล้วเหรอ
ข้างหลังวิ่งตาม
ไหน
เพื่อนน่าอยู่ข้างหลังอะ
เอ้า มันหายไปเลยอะพี่อะไรมัน นี่ไงเอาไม่ใช่นั่นคน
โอ้ ย่นหมดเออหนังเหี่ยวย่นหมดแล้วเนี่ย
เนี่ย แยกน้ำให้ด้วยเอาไหมใส่ถุงแยกน้ำ เอาไปทั้งตัวเลย หนูให้ให้หมดเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยเออ
พี่ไปไหนกันล่ะ
ไปฆ่าไงก็บอกอยู่
กลัวจังเลย ที่เนี้ยมีมีคนแบบแบบว่า น่ารักน่ารักหลายคนเลยโดยเฉพาะพี่อะใช้
โอ้ ใช่เหรอ
หนูอะมาเล่นนี่ได้ประมาณสามวันแล้วหนูยังไม่เจอเนื้อคู่เลยเพิ่งมาเจอก็วันนี้แหละแบบว่าเหมือนแบบหัวขาวเหมือนฝรั่ง
เออ
อยากโทรกลับไปหาแม่ที่วัดอะว่าแบบว่าหนูไม่อยากกลับวัดแล้วหนูอยากอยู่นี่อะ
เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าอะไรอะ
เพราะว่าพี่แหละ พี่มันบางแก้ว
โอ้โห
พอบางแก้วของหนูจะไปไหนหนูไปด้วย หนูไปด้วย พี่ พอบางแก้วจะไปไหนอ่ะ พี่อย่ายิงเดี๋ยวหนูตายโอ้โห
ได้หมีพร้อมสังหาร <laughs> มามามาเรามานี่ เรือไม่มีเร็ว
พี่
แวไว้ไว้นี่พี่แวไว้
พี่อุ้มหนูเหรอ
ขึ้นมา ดื้อจริงเลยเราเลยจะกลับไหมฮะ
ไอ แฟน แฟนพี่แฟนพี่จะมากระทืบหนูเหรอ
กระทืบแน่เจอเนี่ย
เจอใคร
เจอพี่เนี่ยกระทืบพี่เนี่ย
ก็พี่มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีพี่พูดเล่น
ฮะ
พูดเล่น
แฟนพี่ไม่ใช่หนูเหรอ เพราะบางแก้วของหนู
ครับพี่
เรื่องของกู
ไปไหนอะหลอด
ครับพี่
ไปไปไหน
ไม่รู้อะ
ไปวอลซอยบ้านเดี๋ยวพี่คิดว่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หนูมา
แม่มาตอนไหนอะ
เนี่ยหนูจะบอกแม่ว่าพี่เป็นแฟนหนู
อ่าให้แม่เข้ามาไอ้หลอด
เราแป๊บนึงแม่หนูอะแบบว่าน่ารักมากพี่
นี่คนคุยคนนี้ดูดินี่อันนี้คนนี้ชื่อหลอดหนูลองคุยกับเขาหน่อย
คนไหนอะคนไหนอะ
หัว
เสียงอ๋อ
หัวหัวเนี่ยหัวเนี่ยหัวเนี่ยตัด
พี่หลอด
ฮะ
ชื่อพี่ชื่อหลอดเหรอดูดได้ไหมอะดูดดูดได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ดูดไม่ได้หรอ
ใช่หลอดหักแล้ว
ขอดูดหน่อย
โอ้โห
ไม่ให้
ดูดหลอด
ไอติมเจอกูด้วยเพื่อน
พี่พี่ไม่ต้องกลัวหนูหยอกเล่นหนูหยอกเล่นหนูหยอกเล่นพี่รู้ให้ทายว่าหนูอายุเท่าไหร่
พี่พี่แบร์ไว้
ให้ทาย
ก่อนนะ
ให้ทายว่าหนูอายุเท่าไหร่ให้ทายว่าหนูอายุเท่าไหร่
สามสิบปี
หนูอายุสิบสี่
โอ้โหโอ้
หนูขอยืมรถไปแต่งตัวหน่อยพี่ไปพาหนูไปหน่อยดิ
ทำไมเสียงคุ้นๆวะ
ครับเพื่อน
แล้วใส่นาฬิกาสีม่วง
โอ้ใครอะ
ครับเพื่อน
สวัสดีครับพี่สาว
ไป
พี่บางแก้ว
โอ้โหเชี่ยคุณดูเขาเรียกกูดิน้อง
พี่บางแก้ว
วะ
แม่หนูอยากเจอพี่พี่รอแม่หนูแป๊บนึงนะ
แล้วพี่จะเหนื่อยเพื่อน
เออแล้วนี่กูจะเดินไปวะ
แล้วพี่จะเลิกทำไมพี่พี่มีใจอ่ะพี่มีใจอ่ะ
ไปไปเถอะจริง
โอ้ย
ใส่หน้ากากเพื่อนใส่หน้ากาก
แล้วแม่เรามาตอนไหนเนี่ย
รอรอแป๊บแม่หนูกำลังมาแม่จำปี
แล้วพี่ลำวันมาไหม
พี่พี่พี่จำหนึ่งพี่จำหนึ่ง
อ๋อ
จำสองจำสามจำสี่จำห้ายังไม่มาเดี๋ยวไม่รู้ว่าจำไหนมาอ่ะพี่ก็รอแป๊บหนึ่งนะ
หนึ่งหก
เอาปะไปไปไปตามพี่มาเดี๋ยวไป
เนี่ยพี่รอแป๊บหนึ่งเขาแม่หนูกำลังพี่
ว่า
รอแม่หนูแป๊บหนึ่งพี่อยู่ไหนวะพี่จะใส่รักษากันทำไมวะหนูมองไม่เห็นเดี๋ยวแม่หนูมา
เออรอแม่มาก่อนก็ได้ค่อยบอกพี่เข้าใจไหม
แม่หนูมาแล้วแม่หนูกำลังมาพี่จะไปกาลาดไหนกัน
แล้วแม่อยู่ไหน
เนี่ยแม่หนูคันเนี้ยเนี่ยพี่
ไหน
แม่หนูมาหลายรอบ
พี่กาลาดแดง
โอเคไหน
แม่หนูนี่นี่ลงลงพี่
โอ้โห
ทำความรู้จักกับแม่หนูหน่อย
เอาไปเลยเอาไปเลย
สวัสดีครับ
อันนี้อันนี้แม่หนู
ฮัลโหลสวัสดีจ้า
โอ้โห
อันนี้แม่หนูชื่อจำปีอันนี้พี่สาวหนูสองคนมาจากวัด
วัดอะไรอ่ะ
วัดอะไรอ่ะ
แล้วมาทำอะไร
What is your name?
โห
เนี่ยแบบแม่แม่จอปีพี่คนเนี้ยที่เขาแบบดูแลหนูอะแล้วเขาก็ ทำให้ เขาแบบได้เสียกับหนูแล้ว
คุณอุ้มลูกสาวฉันหรอ
ฮะอะไรอะไรครับ
พี่เหรอ
มันผิดพี่นะคุณรู้ไหม
พี่พี่แม่มันพี่พี่
ไม่รถรถมันมีสองที่นั่งไงครับแล้วก็ไปกันสี่คน
ผิดพี่นะ แม่เนี่ยพี่คนเนี้ยเขาเหมือนบางแก้วที่บ้านเราเลยอะพี่เอ้ยแม่
ไหนพี่เราชื่ออะไรบ้างอ่ะ
จำหนึ่งแล้วพี่จำหนึ่งแล้วก็พี่จำสอง
คนไหนจำหนึ่ง
อีกอีกแปดอีกสิบแปดคนยังไม่มา อันนี้พี่จำหนึ่งส่วนอันนี้พี่จำสอง แม่
ว่าไงลูก
พี่คนเนี้ยเขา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 เหมือนเขาเหมือนหมาที่บ้านเราอะแล้วเขาแบบตรงสเปคหนูเลยอะหนูชอบคนดุดุ
แม่ขอมือหน่อยสิ
ไหนเราลองพูดหน่อยจำหนึ่ง เอาไม่พูด
จ้า
พี่หนูน่ารักไหม พี่อย่างเงียบ
แล้วมาทำ
ทำไมพี่เงียบอะ
มาทำอะไรกันอ่ะคุณแม่มาทำอะไรคุณแม่
มาหาลูกสาวไงจ๊ะ
คุณแม่มีลูกกี่คนอ่ะ
ของอะไรอะ
<laughs> แล้วดูแต่งตัวโคตรจัดเต็มอ่ะ
ฮัลโหลกูพูดดับหรือเปล่า
โอ้โห โห โอ้โห หูแทบแตก
เหี้ยสะดุ้งเลย
แล้วยืนทำอะไรกันนะ ไม่กลัวรถชนกันเนาะ
พอดีผมแบบในตัวผมมันกระดูกผมมันแข็งกว่าเหล็กอีกครับ ผมไม่จำเป็นต้องกลัว
สรุปสนใจลูกแม่ไหมจ๊ะ
โอ้ลูกลูกคุณแม่นี่พูดมากมากเลยนะครับ
แม่หนูไม่ได้พูดมากนะแม่
ก็พูดปกตินะ
หนูก็เจอ
โอ้โห อันนี้อันนี้คือพูดแบบนี้กันทั้งบ้านเลยวะเนี่ย อ้าวเงียบ
มันทำไมเลิกกันทำไมแล้วมันทำไม
พี่อย่าดูแม่หนูดิ
แล้วน้องไปทำอะไรมาบ้างอะ
เรา
หนูไปกับพี่เขานี่ พี่เขาพาหนูไปยิงยิงหมาแล้วก็
ฮะ
แล้วก็อุ้มหนูทั้งวันเลย
ไม่ใช่
ยิ่งมาด้วยเหรอ
<laughs> อ้าวแล้วแม่ไปไหนอ่ะ
แม่แม่
แล้วพี่ๆจะไปทำอะไรกันอ่ะ
พี่ พี่คนนี้เขามีตังค์
พี่เราอ่ะ ใช่เหรอ
พี่จำหนึ่งจำสองคนนี้ไม่ไม่บอกว่าพี่อะมีตังค์
ขอล้านหนึ่ง ฮะ
พี่แหละมีตังค์ใช่ไหม
พี่ไม่มีตังค์
หนูขอตังค์แบบลูก
จะเอาไปทำอะไร
แล้วขอไปแต่งกับพี่อะ
ฮะ แต่งอะไรก่อน
แต่งงานไง
ข้อข้อค้าสินสอด
ค่าสินสอด
สองแสน